สวัสดีครับ วันนี้พบกับ โน้ต TNpremiumcar อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับช่องของเราจะนำเสนอเจ้าคันนี้ครับ Toyota Alphard นะครับ 2.5 SC Package นะครับ คันนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ รถเนี่ย คันนี้จะเป็นรถปี 2020 นะครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงแค่ 130,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ service ที่ศูนย์ Toyota นะครับ โฉม Minor Change เนี่ยจะสวยงามกันขนาดไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวโฉม Minor Change เนี่ย อย่างที่เราทราบกันเนี่ยก็คือตัวกันชนหน้าที่เขาเรียกกันว่าเป็น Transformer นะครับ ก็จะให้อารมณ์แบบเหมือนแบบดุดันแล้วก็มีพลังนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับนี่ครับจะมีโลโก้นะครับ ของเขานะครับ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวไฟหน้านะครับโฉมนี้นะครับตัว Minor Change เนี่ยไฟหน้า LED นะครับเป็นตัวลูกแก้ว3ตัวเลยนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวเป็น LED วิ่งเส้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าไฟวิ่งแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับผมนี่ครับ โฉม Minor Change แล้วก็จะเป็นไฟนะครับที่จะเป็นไฟวิ่งเลยนะครับตัวผลเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีตัว cornering light นะครับก็คือจะเป็นเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ ไฟลูกแก้วลูกนี้ก็จะติดเพื่อจะให้เห็นในเรื่องของจุดอับนะครับ เวลาที่เราเลี้ยวนะครับ นี่จะเป็นตัวลูกแก้วตรงนี้เลยครับ ครับผมแล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะมีมาในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะครับ เรื่องของเซ็นเซอร์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับกระจังหน้าต้องบอกเลยครับว่าตัว Alphard เนี่ยเป็นรถครอบครัวที่ผมใช้ว่า ขับดีมากๆนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลนะครับ ความ smooth มากๆเลยอ่ะครับมาต่อกันตรงนี้เลยครับ ก็คือตัว Alphard ก็จะมีเส้นโครเมียมตรงนี้นะครับ เพื่อให้ luxury มากๆเลยนะครับ ลองมาชมด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับคันนี้จะเป็นเรื่องของเบาะที่เป็นปรับด้วยไฟฟ้าแล้วก็พนักพิงนะครับ คู่หน้านะครับผม เป็นเบาะปรับพนักพิงนะครับ แล้วก็memory ให้ 3ตำแหน่งนะครับ กระจกนะครับ กระจกก็คือจะเป็นอัตโนมัติทั้งหมด 4 บานเลยนะครับ ตัวนี้ไฟฟ้ามีปุ่มพับกระจก ก็รวมไปถึงคันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบ push start นะครับ ก็จะมีระบบ push start ไฟหน้าออโต้ เปิดและปิดนะครับ ตัวประตูไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีพวงมาลัยอุ่นให้ด้วย ถามว่าพวงมาลัยอุ่นดียังไงก็คือ เวลาเราขับรถไปนานๆบางทีแบบ ด้วยความที่ช่องแอร์เขาเป่ามือเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีเราได้พวงมาลัยอุ่นขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้แบบ เลือดลม หมุนเวียนได้ดีขึ้น แบบรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคันนี้ก็คือจะเป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็จะมี cruise control เข้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวเตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ parking ตัวนี้เลยนะครับ แล้วจะเป็น Air Auto นะครับ แยกโซนนะครับได้ 2 ฝั่ง นะครับผม ตัวแยกอุณหภูมินะครับ แยกสองฝั่งแต่ส่วนพัดลมเนี่ยก็ยังเป็นใช้พัดลมตัวเดียวนะครับ แค่แยกอุณหภูมิได้ 2 โซน นะครับผมมี Air Auto นะครับหน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีออโต้โฮนะครับเบรกโฮนะครับก็ถ้าในช่วงรถติดๆช่วยในเรื่องของเราไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับในช่วงอย่างเช่นรถติดๆหรือว่าเราช่วงติดไฟแดงอะไรเงี้ยครับเราไม่ต้องเหยียบค้างได้เลย ป้องกันการลื่นไถลนะครับแล้วก็จะมี Eco Mode ครับแล้วก็รวมไปถึงนี่เลยครับผมที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากคันนี้ก็คือ เป็นเบาะอุ่นแล้วก็เบาะเย็นก็ทั้งสองฝั่งเลยนะครับภายในคันนี้ต้องบอกว่าสะอาดมากๆครับเจ้าของดูแลดีมากๆครับเดี๋ยวเราไปต่อด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังคันนี้จะ สวยขนาดไหนนะครับ เข้ามาชมด้านหลังกันนะครับสำหรับด้านหลังคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับคันนี้นะครับเป็นเบาะมิกกี้นะครับเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะลองนั่งให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ Toyota Alphard นะครับเขาทำมาเพื่อให้คนนั่งเนี่ยผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนั่งที่แบบสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ เบาะก็จะเป็นเบาะปรับด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมียืดแข้งนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับรับแข้งมานะครับแล้วก็จะมีตัวฉากกั้นนะครับสำหรับคันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่านี่ครับจุดเด่นเลยครับคันนี้ VIP นะครับ ครับผมเป็นฉากกั้นนะครับสำหรับอาจจะมีคนขับรถนะครับหรือว่าการคุยเรื่องของธุรกิจหรือว่าความเป็นส่วนตัวนะครับตอนนี้ก็จะมีฉากกั้นให้ด้วยพอเป็น เบาะมิกกี้เมาส์นะครับหรือเป็นเบาะกัปตันซีแล้วเนี่ยเวลานั้นก็จะนั่งค่อนข้างที่จะสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวมิกกี้เมาส์ตัวนี้เป็นตัวล็อกคอไว้ให้เราก็ไม่ต้องคอพับแหละ ครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งคู่หน้าเลยนะครับก็จะมีม่าน นะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้อีก นะครับนี่ครับผมก็จะมีม่านนะครับจะมีฉากกั้นนะครับที่เป็นฉากกั้น VIP นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูครับก็คือจะเป็นฉากกั้น VIP นะครับก็คืออันนี้ก็คือจะเก็บเสียงนะครับเราไม่อยากให้คนขับรถหรือว่าผู้โดยสารตอนหน้าได้ยินนะครับเราก็จะเปิดฉากกั้นตรงนี้ได้เลยแล้วก็สำหรับลูกค้าที่บางท่านแบบ ไม่อยากได้ไม่ชอบสามารถถอดออกได้ไหมอันนี้ถอดออกได้นะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้มูลค่าหลักแสนนะครับอาจจะประมาณ 200,000 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของบางทีเราอาจจะต้องเซ็นเอกสารนะครับหรือว่าวางของนะครับเกะนะครับเป็นลิ้นชักเข้ามาให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ครับ ครับผมบางทีเราอาจจะต้องเซ็นเอกสารหรือว่าดูในเรื่องของรายงานการประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถวางพับตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับด้านท้ายกันนะครับว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับเบาะภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะพับเบาะ2ตัวนี้ได้นะครับเผื่อบางทีเราอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะมีสัมภาระมากกว่ากระเป๋าเดินทางนะครับก็สามารถที่จะพับเบาะได้ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนี่ครับคันนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงท้ายที่เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ครับผม ครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับลองมาดูยางกันนะครับ ว่ายางคันนี้นะครับเป็นยางอะไรนะครับ ยางมิชลินนะครับ ให้ไซส์ยางมานะครับ จะเป็นนี่ครับ235 50 ขอบ 18 นะครับสำหรับยางตัวนี้นะครับนี่ครับเป็นยางปี 24 นะครับปลายสัปดาห์ของปี 23 นะครับสัปดาห์ที่ 42 นะครับปี 2023 ก็คือเข้ากับปลาย 24 ประมาณนี้นะครับยางสภาพใหม่มากๆเลยนะครับ ดอกหนามากๆเลยนะครับนี่ครับลองมาชมห้องเครื่องกันนะครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับเพจนะครับเพจสติ๊กเกอร์หน้าทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ เป็นเพจสติ๊กเกอร์นะครับ นี่ครับอยู่ครบหมดเลยคันนี้คันหน้าสวยๆเลยครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ให้ความเงียบนิ่มนวลมากนะครับ ครับผมนี่ครับสวยๆเลยครับคันนี้ นี่ครับ ย้ำเลยครับรถคันนี้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุจากพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับพวกสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงหน้าทุกอย่างก็คือจะอยู่ครบหมดเลยนะครับครับสำหรับ Toyota Alphard นะครับ 2.5 SC Package คันนี้นะครับโฉม Minor Change นะครับคันนี้เป็นรถเป็นปี 20 นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ service เข้า service ที่ศูนย์โตโยต้านะครับ คันนี้ลดให้ราคาพิเศษเลยนะครับ 2,499,000 บาทครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ สามารถจัดได้เต็มจำนวนเลยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าท่านไหนนะครับที่หารถตู้อยู่นะครับ รถครอบครัวนะครับ หรือว่าเป็นรถผู้บริหารนะครับโน้ตแนะนำคันนี้เลยครับ คันนี้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว แล้วสิ่งสำคัญได้ยางใหม่ด้วยนะครับ ลูกค้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาตอนปี 2024 นะครับ ต้องบอกเลยว่าดอกยางยังใช้ได้อีกนานๆเลยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง TNpremiumcar ของเราด้วยนะครับ ว่าครั้งหน้าเนี่ยโน้ตจะนำรถอะไรนะครับ มานำเสนอลูกค้าอีกนะครับ ยังไงวันนี้โน้ตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ